ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังมาลงเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ประดับรับชม ได้เทียบเคียงนะครับ พระที่ผมเอาลงวันนี้ก็คือเป็นพระที่บันทึกไว้ใน ของหลวงปู่คำนะครับเป็นพระเนื้อ เหลืองผสมกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์แล้วก็ ขนุนนะครับแล้วก็มีคราบ ดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีส่วนผสมมีพระหักแตกพระกำแพงแล้วก็มีแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำมีผงวัตถุคุณทั้งห้านะครับ แล้วก็มีคราบน้ำว่านนะครับแล้วก็มีผงเกสรทั้งห้านะครับ นะครับ จะเอาลงให้ทุกท่านได้ประดับรับชมเทียบเคียง สัก สามสี่ พิมพ์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ว่าพระ ที่บันทึกไว้ในปู่คำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะครับสร้างในยุคกลางนะครับพระยุคกลางให้ลงกันดูนะครับแล้วก็สร้างในยุคตอนที่พระสมเด็จวัดสมเด็จระฆังได้เปลี่ยนชื่อนะครับตอนในสร้างในยุครัชกาลที่สี่นะครับที่ สมัยแรกเป็นชื่อวัดบางหว้าใหญ่นะครับแล้วพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ก็ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ วัดบางหว้าใหญ่เป็น วัดระฆังนะครับแล้วจะมีมีเป็นพิมพ์พุทธจารึก เป็น พิมพ์ที่จารึกอ่าเป็นมีรูประฆังนะครับอยู่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ ประดับรับชมนะครับถูกใจก็กดติดตามเยอะๆนะครับ ครับผมหาดูนะครับนี่ครับ นี่ครับมีรูประฆังนะครับ เห็นไหมครับ นะครับมีรูประฆังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับเป็นพระเนื้อเหลืองกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์ขนุนนะครับนี่ครับ นี่ครับขาวนะครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับรูประฆังนะครับลองเข้าไปศึกษาดูนะครับว่าวัดระฆังสมัยก่อน เป็นชื่อแรกชื่อเป็นชื่อชื่อว่าวัดอะไรนะครับนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดระฆังในยุครัชกาลที่สี่นะครับแล้วก็จะมีพิมพ์พุทธจารึกพิมพ์พุทธจารึกไว้นะครับว่าเป็นสร้างในยุคนั้นนะครับเป็นรูประฆังนะครับ นะครับ แล้วต่อมายุคหลังๆนะครับเป็นยุคยุคหลังๆเป็นที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็ทำเป็นรูประฆังเหมือนกันนะครับเป็นสร้างรุ่นร้อยปีนะครับสร้างปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบห้าครับเป็นพระยุคใหม่ครับนะครับก็มีรูประฆังนะครับมีแล้วก็มีข้างหลังก็จะเป็น คือเขาก็เรียนเรียนแบบมาจากยุคยุคต้นเนี่ยครับยุคต้นยุคนี้ยุคของสมเด็จยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกนะครับนะครับ นี่ครับเป็นพระนี่คือเป็นพระของปู่ยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับนะครับดูพิมพ์ให้ดูนะครับ นี่พิมพ์หนึ่งครับนี่พิมพ์หนึ่งครับ อันนี้เป็นพิมพ์สามกรอบนะครับพิมพ์ใหญ่สวยๆนะครับ นะครับ นะครับตอนนี้กำลังสร้างพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ของเก่าโบราณนะครับ ให้ทุกท่านเข้ามานะครับมาแบ่งปันได้นะครับตอนนี้ พิมพ์สวยๆนะครับอันนี้มีไข่ปลานะครับเห็นไหมครับนี่คือยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับยุคต้นยุคกลางนะครับ นี่ครับมีไข่ปลาไหมครับนี่ครับอย่างนี้พระยุคที่ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ในพศสองพัน ห้าร้อยสิบห้ายุ่นร้อยปีนะครับนะครับก็คือเขาก็เอา พิมพ์ของยุคยุคต้นยุคต้นเอามาทำนะครับนี่ครับนี่คือยุคมีไข่ปลานะครับนะครับ นะครับถึงบอกว่า เขาก็เอาพิมพ์พิมพ์รุ่นเก่ามาล้อทำใหม่ครับ นี่ครับนี่มีรูประฆังไหมครับมีรูประฆัง พระเอกลักษณ์ของวัดสมเด็จระฆังยุคของที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเกี่ยวกับมีพิมพ์พุทธจารึกนะครับพุทธจารึกจะมีรูประฆังนะครับนะครับกรอบหวายผ่าซีกจะเป็นรูประฆังครับดูสังเกตง่ายๆครับดูครับ นะครับจันใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็เป็นเป็นรูประฆังนะครับนะครับดูครับสังเกตเป็นรูประฆังครับนี่ครับ สังเกตครับเนี่ยกรอบหวายผ่าซีกจะใหญ่นะครับเห็นไหมครับใหญ่ครับเห็นไหมครับ นี่คือเป็นพระของปู่ยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับ นะครับ โปรดสังเกตนะครับ นี่พิมพ์หนึ่งครับ นี่ครับแล้วจะมีกดพิมพ์วัดกดพิมพ์ พิมพ์พุทธจารึกระฆังบางองค์ก็ไม่กดนะครับบางองค์ก็ไม่ได้กดปั๊มนะครับบางองค์ก็กดนะครับไม่มีนะครับนี่ครับ ดูครับสวยครับดู สวยครับเป็นรูประฆังนะครับเป็นภาพพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยมากครับนะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ พิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับอันนี้พิมพ์เชียงแสนนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับพิมพ์เชียงแสน อันนี้เป็นพิมพ์เชียงแสนครับ มีหลายเนื้อนะครับมีเพราะว่าพระยุคนี้สร้างกันหลายเนื้อนะครับตามวาระนะครับสร้างกันมีเนื้อเขียวเนื้อเขียวเนื้อ เนื้อขาวอมเขียวขาวตะไคร่นะครับมีเยอะนะครับข้าวกระดงกระด่างมีเยอะครับลองอ่านครับอ่านตำราดูครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่ครับนี่เป็นพระพิมพ์เชียงแสนตะเกียบทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็มีหูใบเดียวนะครับหูใบเดียวแล้วก็มีก้ามสวยนะครับดูครับ สวยครับ นี่ครับสวยครับ ในสร้างสองสี่ศูนย์แปดครับสองสี่ศูนย์สี่ สองสี่ศูนย์แปดนะครับ สองสี่ศูนย์สี่ สร้างสองสี่ศูนย์สี่ สองสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์สี่ถึงสองสี่ศูนย์แปดนะครับนะครับ สวยครับ อันนี้มาครับถ้าพิมพ์อย่างนี้เขาบอกว่าของหลวงวิจารณ์นะครับแต่ก็มีของหลวงอื่นสร้างด้วยนะครับนะครับ นะครับถ้าของอันนี้เป็นหลวง หลวง หลวงวิจิตรนะครับในช่างไม่รู้ว่าคนไหนเป็นผู้กด แกะพิมพ์ครับเพราะนี่มีก้ามครับถ้าเป็นหลวงวิจารณ์เขาจะ จะเว้านิดนึงครับนะครับ คือสร้างกันเยอะครับก็ล้อพิมพ์กันด้วยกันนะครับนะครับพอพระนี่ก็ล้อพิมพ์พระประธานมาครับ นะครับ พระเชียงแสนครับสวยครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน หกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านประดับรับชมว่าเนื้อข้างในเป็นเนื้อแบบไหนนะครับนี่คือเป็นพระตามตำราของบันทึกของหลวงปู่คำนะครับสร้างในยุคของรัชกาลที่สี่นะครับที่สี่ นะครับเป็นพระ เป็นเนื้อเหลืองนะครับขาวอมขาวเหลืองเหลืองนี่เกิดจากคราบน้ำ คราบกล้วยครับกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำนะครับตำมาทั้งทั้งเปลือกนะครับตับทั้งเปลือกแล้วออกเหลืองๆนะครับทั้งขนุนด้วยครับขนมสุกขนมสุกและข้าวสุกนะครับข้าวสุกนะครับผสมผสมนะครับ นะครับมีสวยครับ พิมพ์สวยๆมีเยอะครับนี่ครับ พิมพ์สวยๆมีเยอะครับมีเยอะนะครับ ให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ ตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ครับก็จะเอาลงเผยแพร่และอีกส่วนหนึ่งก็เอามาแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของครับถ้าพิมพ์สวยๆอย่างนี้ก็องค์ละหนึ่งแสนครับ องค์ละหนึ่งแสนนะครับองค์ละหนึ่งแสนนะครับ องค์ละหนึ่งแสนให้ทุกท่านเอาไปประดับไปบูชานะครับเป็นพระที่พุทธคุณแรงนะครับนะครับสวยครับ ก็มีไม่เยอะนะครับเหลือจากแบ่งปันจากสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับ ไม่ใช่มีเยอะนะครับ นี่ครับก็มีหลายเนื้อนี้เหลืองเหลืองตะเหลืองออกตะไคร่ครับเหลืองเหลืองเหลืองตะไคร่นี่ก็ใช่นะครับนะครับผ้าสร้างในยุคเดียวกันครับเหลืองตะไคร่นะครับ เนี่ยเหลืองตะไคร่นะครับตรงนี้ก็ใช่นะครับเหลืองตะไคร่นะครับ นี่ก็เหลืองนี่ครับ นี่ครับเหลืองนี้ก็สร้างในยุคเดียวกันครับ สร้างในยุคเดียวครับสร้างอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ เนี่ยนะครับอยากให้ดูครับ เนี่ยถ้าเหลืองแบบนี้ก็สร้างในยุคเดียวกันครับนี่ครับ เนี่ยสร้างในยุคเดียวครับนี่ที่ผมไปเอาประกวดเราได้รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ครับสร้างในยุคเดียวครับสร้างยุค รัชกาลที่สี่นะครับนะครับสร้างยุคต้นยุคกลางนะครับนี่เรียกพระยุคต้นยุคกลางนะครับนะครับ เดี๋ยวมีให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้อย่างนี้ก็สร้าง นี่ครับ นี่ครับใช่หมดเลยครับ นี่พระเนี่ยครับอย่างยุค ยุคกลางนะครับยุคกลางนะครับยุคกลาง นี่ พระเนื้อเฉดอย่างเงี้ยคือสร้างในยุคยุคกลางครับยุคกลาง นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยถ้าอยู่เงี้ยใช่หมดเลยครับนี่ครับ เนี่ยสร้างในยุคกลางครับยุคกลางยุคต้นยุคกลางครับ นี่ครับ นะครับผม นะครับพระนี้คือไม่ได้ผ่านการใช้นะครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่ออีกส่วนหนึ่งก็แบ่งปันให้ทุกท่านนะครับดูครับนี่ครับจะเป็นจะเป็นรูประฆังนะครับ หวายผาซีบเนี่ยสวยใหญ่ครับดูครับพิมพ์ใหญ่ๆสวยครับสวยนะครับแล้วมีหลายพิมพ์ครับพิมพ์เส้นได้มีพิมพ์เล็กพิมพ์ พิมพ์สามกรอบเนี่ยสามกรอบอย่างนี้ก็มีครับนี่ครับดูสามกรอบครับนี่ นี่สามกรอบครับสวยครับเห็นไหมครับ สามกรอบสวยครับเห็นไหมครับ เนี่ยสวย เพราะว่าพิมพ์พิมพ์ของ ยุคนี้คือสร้างเยอะครับสร้างหลายพิมพ์ครับ เดี๋ยวครับเนื้อสวยครับนะครับ เนื้อสวยครับมีขาวอมเหลืองขาวเหลืองดอกจำปาเหลืองเหลืองดอกจำปีนะครับแล้วก็นะครับ นี่คือพระยุคต้นยุคกลางนะครับ ให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับมีพิมพ์ใหญ่เสียนโตนะครับนี่ครับเหลืองขาวกระด่างนะครับ นะครับมีหลายพิมพ์นะครับ เดี๋ยวท่านได้ประดับรับชมนะครับว่า พระท่านสร้างเยอะนะครับสร้างเยอะบางคน บางคนมีมีไม่เยอะก็ไม่รู้ว่าจะสร้างเพราะพระนี้เขาสร้างเยอะครับเดี๋ยวมีพุทธคุณแรงนะครับ มีพุทธคุณแรงนะครับนี่ครับเนื้อนี้ครับสวยครับดูครับเป็นพระที่เนื้อสวยนะครับ สวยมากครับ แต่บอกว่าพระสมเด็จคลังเนื้อสวยพิมพ์สวยนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณแรงนะครับ นะครับนี่ครับนี่คือในยุคเดียวกันครับสร้างสร้างยุคของรัชกาลที่สี่นะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สวยครับเห็นไหมครับเนื้อจะสวย ขาวอมเหลืองนี่เหลืองคือเหลืองเหลืองกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์ครับแล้วก็ แล้วเอาทั้งเปลือกตำนะครับแล้วก็พร้อม ขนุนสุกนะครับออกมาเหลืองสวยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ นี่ก็สร้างยุคเดียวกันครับแต่เป็นเนื้อเขียวนะครับขาวอมเขียวนะครับขาวอมเขียวตะไคร่นะครับ ไม่ไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือสร้างในยุค ยุคกลางครับยุคยุคของรัชกาลที่สี่นะครับเห็นไหมครับ นะครับจะบอกมีมีหลายแบบนะครับ หลายเนื้อนะครับยุคนี้สร้างกันหลายเนื้อนะครับแต่พระเนื้อแกร่งมากครับแกร่งมากครับพระนี่เนื้อแกร่งเลยครับดูครับ เนื้อนี้จะแกร่งมากครับยุคแกร่ง จะแตกต่างกับยุคต้นนะครับจะแตกต่างกับยุคต้นนะครับ จะแตกแตกต่างกับยุคต้นนะครับนี่ก็ใช่ครับ นี่ก็ใช่ครับนี่ครับนี่ก็ยุคกลางครับเนี่ย นี่ครับดูครับนี่นี่พิมพ์สุโขทัยพิมพ์เส้นได้นะครับสวยครับเห็นไหมครับก็พิมพ์เส้นได้นะครับนี่พิมพ์เส้นได้ พิมพ์เส้นได้นะครับนี่ก็สร้างยุคเดียวกันครับ อันนี้สร้างยุคเดียวกันครับนี่ยุคเดียวกันนะครับยุคนี้ก็ยุคเดียวกันครับอันนี้สีกาแฟครับสีกาแฟ ในตามบันทึกมีไว้ครับสีกาแฟสีโอวัลตินนะครับเนี่ย เชียงแสนนะครับนะครับ นี่ครับเป็นพระสร้างในยุคเดียวกันครับ สร้างกันทุกพิมพ์นะครับนะครับเดี๋ยวให้ดูทุกท่านได้ดูนะครับ นะครับ ว่า นี่ครับสวยๆครับดูครับตอนนี้ผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ แล้วต่อไปคลิปต่อไปนะครับผมก็จะ เอาลงให้ทุกท่านได้ดูเนื้อ เนื้อ มีเนื้อล้วนผงล้วนมีน้ำอ้อยผสมเท่านั้นนะครับนะครับผมจะลงขยายด้วยกล้องแล้วต่อไปก็จะลงผสมดูเนื้อผงใบลานต่อไปก็จะดูเนื้อเนื้อดำเนื้อแดงยุคต้นยุคกลางยุคปลายไม่เหมือนกันนะครับพระไม่เหมือนกันครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้ก็คือ นะครับดูนะครับ เดี๋ยวเอายุค อันนี้คือพระยุคต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับในยุคต้นนะท่าน ถ้าถ้าถ้ายุคกลางจะเป็นแบบนี้นะครับดูนี่ยุคกลางเลยครับยุคกลางครับถ้ายุคต้นเลยเป็นอย่างนี้นะครับนี่ยุคต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับเอาให้ดูครับนี่คือเนื้อตัวอย่างครับ จะดูต่อไปครับนี่ในยุคต้นนะครับเนื้อตะไคร่ครับเนื้อตะไคร่ครับนะครับเนื้อขาวนี่ครับต้องอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับต้องเป็นอย่างนี้ครับโบราณต้องเป็นเนื้ออย่างนี้ครับดูครับ ต้องขาวเนื้อเนื้อบริสุทธิ์ขาวครับคือเป็นเนื้อเนื้ออ่ามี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 ข้าวครับข้าวสุกนะครับข้าวสุกผสมครับร้อยร้อยแปดนะครับดูครับนี่คือต้องเป็นอย่างนี้นะครับพระยุคต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเนื้อนุ่มๆอย่างนี้ครับนี่คือพระยุคต้นนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ชมนะครับต่อไปจะเข้าใจครับเดี๋ยวได้เข้าใจว่าพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายเป็นยังไงเนื้อแบบไหนไม่ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับวาระสร้างไม่เหมือนกันมวลสารไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับในยุคกลางเป็นอย่างนี้ครับยุคกลางพิมพ์สวยครับนะครับแล้วก็ยุคปลายก็ยิ่งสวยไปเรื่อยๆนะครับคือพัฒนาเรื่อยครับมนุษย์เราเป็นผู้ทำลายมนุษย์เราเป็นผู้ ก๊อปเมื่อว่าไงครับคือก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับ นะครับมนุษย์มนุษย์เราเป็นผู้คือต้องลอกเลียนแบบไปเรื่อยคือคือพัฒนาอะไรต้องพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับนะครับมันเป็นธรรมชาตินะครับเขาบอกว่ามนุษย์มนุษย์เราเกิดมาเพื่อทำลายแล้วมาเราเกิดมาเพื่อลอกเลียนแบบนะครับเป็นเป็นธรรมชาติก็เหมือนคนตั้งแต่โบราณโบราณเขาสร้างอะไรมาเขาเลือกแล้วก็ดูเป็นตัวอย่างเป็นแบบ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 มาแต่ก่อนเขาสร้างอะไรแรกๆก็มีมวลสารแล้วเขาสร้างเป็นแบบแบบแบบต่อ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 มาจนถึงทุกวันนี้ครับเห็นไหมครับจะสร้างแล้วแล้วก็มีแล้วคนยุคใหม่ๆก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับก็เหมือนแบบพระครับก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆเป็นธรรมชาตินะครับนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ต่อไปผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะเอาพระ ขาวอมเหลืองนะครับ เหลืองนะครับเหลืองกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์ แล้วก็ขนุนครับเอาลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ ว่าเนื้อข้างในมีอะไรบ้างนะครับมีมวลสารตรงตามตำราของหลวงปู่คำบันทึกไว้หรือเปล่านะครับนะครับดู ครับ อันนี้ผมลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับเป็นพระที่อยู่ในบันทึกหลวงปู่คำนะครับเป็นพระเนื้อเหลือง เนื้อเหลืองผสมกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์ขนุนนะครับเป็นพระที่แล้วก็มีมวลสารมีเหล็กไหลผงไผ่ดำมีผ้าหักแตกกำแพงมี ว่านเกสรนะครับเกสรดอกบัวทั้งห้าแล้วมี แล้วอีกหลายๆอย่างครับลองดูครับว่าจุดตามอยู่ในบันทึกของหลวงปู่คำหรือเปล่าครับลองดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อเหลืองไหมครับเหลืองสวยไหมครับนี่แหละครับ นี่ครับหนึ่งเราดูแล้วครับนี่ครับ องค์นี้มีผงพุทธคุณทั้งห้ามีคราบแคลไซต์แคลไซต์มีพระมีมีรอยลานรอยร้าวนะครับ มีรอยลานรอยร้าวมีแคลไซต์นะครับนี่แคลไซต์ครับ แคลไซต์เกิดจากธรรมชาตินะครับนี่แคลไซต์เกาะตัวนะครับ อันนี้เป็นรูเป็นหลุมแล้วก็แคลไซต์เกาะตัวปิดนะครับนี่แคลไซต์ก็ปิดแล้วนะครับพอพระมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับแคลไซต์เกิดขึ้นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเนื้อพระก็ต้องมีสีเหลืองครับขยายออกมาด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ เหลืองคือเหลืองเกิดจากเปลือก เปลือกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์ขนุนนะครับแล้วก็มีมวลสาร ที่อยู่ในอยู่ในบันทึกไว้ก็มี เกสรดอกบัวทั้งห้านะครับนะครับนะครับเกสรดอกบัวทั้งห้านะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกครับดูไปครับก็ต้องมีเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่เจอแล้วครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ เม็ดเบอร์เริ่มเลยครับนี่นี่ครับ เงาวับเลยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวขยายเข้ามาใกล้ๆครับนี่จะเห็นชัดๆนะครับ นี่คือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ครับขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ อันนี้ สองพัน เอ็กซ์ เลยนะครับ สองพัน เอ็กซ์ นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับเงาเงาไหมครับเงาเงาเหลือบๆนี่ครับนี่ครับนี่ของถ้าเป็นเหล็กไหลต้องเหลือบๆเงาเงานะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เหลือบเงาเงานี่คือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับแล้วก็มีผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ แล้วก็ แล้วเราก็จะดูต่อไปอีกครับนี่ครับจะมีแคลไซต์นะครับเกิดธรรมชาตินะครับขาวๆนั่นแคลไซต์ปิดรอยลานนะครับธรรมชาตินะครับ นี่ครับแล้วเม็ดจุดๆๆๆพวกนี้ครับแดงๆนะครับเห็นไหมครับพวกนี้พวกเกสรดอกไม้นะครับเกสรร้อยแปดนะครับนะครับแล้วก็มี เขียวๆพวกนี้ครับพวกคราบดำๆพวกนี้คราบลาคราบตะไคร่นะครับคราบลาคราบตะไคร่ใบเสมาคราบตะไคร่รอบโบสถ์นะครับนะครับตามบันทึกนะครับแล้วก็พวกจุดๆพวกนี้นะครับจุดๆพวกนี้ก็จะเป็น พวกนี่ครับพวกนี้ครับพวกเป็น นี่ครับเป็นเกสรดอกไม้นะครับเกสรดอกไม้นะครับ นี่ครับ ดูไปเรื่อยครับนี่ครับมีคราบความเก่านะครับเขียวๆพวกนี้ครับลาคราบตะไคร่นะครับคราบลาคราบตะไคร่น้ำว่านนะครับดูครับดูครับสวยครับดูครับ ธรรมชาติครับคราบลาคราบตะไคร่นะครับเป็นธรรมชาตินะครับ พระหักแตกพระกำแพงนะครับเม็ดพวกนี้ครับ พวกนี้พระหักแตกพระกำแพงนะครับนะครับเรามีผงพุทธคุณทั้งห้านะครับนี่ครับ นี่เม็ดเขียวๆครับดูเม็ดอะไรเขียวๆครับขอดูหน่อยครับโอ้เม็ดเขียวสวยครับดี นี่ครับพระสมเด็จระฆังต้องมีเม็ดเขียวครับนี่ครับ ครับสวยธรรมชาตินะครับธรรมชาติ นี่คือของแท้ต้องอย่างนี้แหละครับนะครับแคลไซต์ครับเห็นไหมครับแคลไซต์เกิดธรรมชาตินะครับนะครับ เดี๋ยวดูองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนครับ ด้านหลังมีอะไรอีกไหมครับ นี่ครับ ผมจะลงพระที่อยู่ในบันทึก ของหลวงปู่คำนะครับมีทั้งมีเกือบทุกสีนะครับนะครับให้ลงทุกท่านให้ดูแล้วก็จะรวมเดี๋ยวต่อไปหลายๆคลิปผมจะลงรวมรวมพระนะครับตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายให้ดูนะครับ นะครับ ค่อยดูไปเรื่อยติดตามผมไปเรื่อยๆครับผมจะลงให้นะครับถ้าใครชอบ แบบไหนก็ แคปมาแล้วก็ส่งเข้ามาอยู่ใน นะครับใน ในที่ที่ ที่บอกนะครับที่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 สามารถอ่านได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันครับเพราะคนทำผมไม่ใช่ผมไม่ทำลง YouTube ไม่เป็นครับมีหน้าที่ ขยายภาพลงให้เขาแล้วครับนะครับมีคนละหน้าที่กันครับ นะครับสวยครับดูแคลไซต์ครับเนี่ยแคลไซต์เกิดจากธรรมชาตินะครับนี่แคลไซต์นะครับ นี่แคลไซต์นะครับโอ้ครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับดูครับ ดูครับคราบเหลืองสวยครับนี่นะครับ พระสมเด็จพระคลังตามตำราต้องอย่างนี้นะครับ เนี่ยตามตำรานะครับนี่ครับตามตำรามีหลายสีนะครับดูครับ คือพระเราจะ ระบุสีไม่ได้ครับเพราะขึ้นมาเพราะอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีก็จะเป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติแล้วองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับนี่องค์ต่อไปครับ นี่ครับองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับดูครับความเก่าความลานครับ หดย่นย่อนะครับดูครับพระมีหดย่นย่อมีรอยลายล้ามีระเบิดมีธรรมชาติครับดูครับนี่คือธรรมชาติของพระยุค ยุคกลางครับยุคต้นยุคกลางครับนี่ครับ นะครับยุคต้นยุคกลางครับ ครับดูครับสวยครับดูครับพระอยู่ในยุคของ ของสร้างในตอนที่ยุคต้นยุคกลางครับของ ที่ว่าเนี่ยมีรูประฆังครับระฆังสวยครับดูครับปั๊มระฆังนะครับนะครับระฆังอยู่แคนไซต์นะครับนะครับนี่ระฆังครับเห็นไหมครับมีรูประฆังนะครับเห็นไหมครับรูประฆัง เนี่ยรูประฆังนะครับเห็นไหมครับแคนไซต์ทับถมตรงระฆังแล้วครับ นะครับแต่ถ้าเราดูตาเปล่ามองไม่เห็นนะครับนะครับ นะครับดูครับ ดูเส้นอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยครับ ลอยขึ้นมาบนนะครับลอยขึ้นมาบนเลยนะครับ นะครับ นะครับเยอะแยะไปหมดครับมวลสารนี่ก็มวลสารของท่านเยอะมากครับนี่ครับ เนี่ยครับพระเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ ดำๆเป็นเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับแล้วพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่อันนี้ไม่ใช่พระหักแตกนะครับอันนี้เป็น น้ำดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินศักดิ์สิทธิ์ครับน้ำศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์ครับ นะครับพวกแร่โรเดียมพวกเม็ดเงินเม็ดทองทรายเงินทรายทองมีครับ นี่ครับ ดูครับ ดูนี่ครับสวยมากครับอะไรครับ คราบอะไรครับ โอ้ นี่ครับคราบส่วนผสมครับ เป็นรอยบุ๋มนะครับเข้าไปก็จะมีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวครับ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ครับ โอ้นี่สวยครับ นะครับดูด้านหลังอีกครับ ดูด้านหลังครับจะเป็นอย่างนี้ครับ พระยุคนี้จะเป็นอย่างนี้ครับเนื้อจะเป็นอย่างนี้ครับแคลไซต์ก็เยอะครับดูครับธรรมชาติครับ เดี๋ยวผมเป็นทุกคุณนะครับมีเยอะครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับดำๆพวกนี้ใช่หมดเลยครับ ดูองค์ต่อไปนะครับ เราเอาเร็วครับเอาเร็วไว้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับทุกองค์ไม่มีเหมือนไม่เหมือนกันนะครับพระพิมพ์เพราะพิมพ์หนึ่งก็แกะหลายคนนะครับ พิมพ์หนึ่งแกะไม่หลายคนแต่ก็ดูคล้ายกันแต่แต่พอมาดูดูแล้วก็ไม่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 เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าลายเส้นไม่เหมือนกัน คนแกะแกะหลายคนหลายพิมพ์นะครับแต่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ว่า บางองค์บางคือไม่เหมือนกันมีเส้นลึกเส้นหนาเส้นตื้นไม่เหมือนกันครับ แต่ดูใกล้เคียงกันครับดูใกล้เคียงครับ คงสมัยก่อนคงมีโจทย์ให้ให้ แกะพิมพ์เป็นลักษณะเป็นพระรูปแบบนี้นะครับแต่คนไหนแกะก็ต้องให้เหมือนแบบนี้แต่ออกแต่ว่าลายเส้นตอนแกะก็คงไม่เหมือนกันนะครับ นะครับไม่เหมือนกันนะอกเล็กนะครับ อกกระบอกอกวีไม่เหมือนกันนะครับดูครับไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ ดู ดูความสวยครับดูครับ ดูความสวยครับสวยครับดู ดูครับมีมวลสารครบครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับพระ พระอยู่ในตำราของหลวงปู่คำนะครับ บันทึกไว้ว่ามีพระเฉดสีไหนครับสีไหนมีสีอะไรบ้างนะครับเราต้องเป็นพระสร้างในยุคไหนยุคไหนนะครับนี่ครับ ถ้ายุคปลายก็อีกแบบหนึ่งนะครับเนื้อไม่เหมือนกันนะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงครับ หรือถ้าอีกเรียกพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นะครับหักแตกพระกำแพง แร่โรเดียมครับนี่แร่โรเดียมนะครับ ข้าทรายเงินเขาเรียกทรายเงินครับ เรียกทรายเงินทรายทองครับนี่นี่ครับ นะครับ มีครบนะครับ พระพระยุคต้นยุคกลางนี่มวลสารจะเยอะครับแต่แต่เป็นพระยุคที่ยุคนี้คือเม็ดละเอียดครับสร้างเม็ดละเอียดเยอะครับ ครับเดี๋ยวดูองค์ต่อไปครับ นี่ครับไม่เหมือนกันนะครับดูครับ พิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยสวยครับดูครับ คือขยายแล้วต้องเป็นอย่างสวยอย่างนี้ครับสวยออกมาสวยครับดูครับ ความสง่าราศีด้วยครับดู สวยมากครับดูครับ ต้องสวยจริงๆนะครับพระ พระสมเด็จครั้งในเนื้อสวยครับ จะพิมพ์ไหนแล้วแต่พิมพ์ไม่เหมือนกันแต่ว่าเนื้อนี่สวยครับสวยทุกพิมพ์ครับนี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับเงาวับเลยครับ นะครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับสวยครับ โอ้เม็ดเม็ดเทาครับ นี่ครับสวยทุกพิมพ์ครับ สวยทุกพิมพ์ครับ ครับ สวยครับดูครับพิมพ์เชียงแสนนะครับองค์นี้ อยู่ด้านหลังครับ คือพระดูเนี่ยคือมีต้องมีพุทธคุณครับพุทธคุณเป็นหลักครับ ดูครับโอ้ยสวยครับนี่คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับขึ้นไปเหมือนกันนะครับไม่ใช่พระหักแตกนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับพวกนี้คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ พอกล้องนี้ขยายด้วยแรง นี่พระหักแตกพระกำแพงครับเนี่ย ครับขึ้นไม่เหมือนกันครับ นี่ครับมวลสารในเม็ดเขียวครับนี่ นะครับ เม็ดเขียวเม็ดแดง ทรายเงินทรายทองมีครบครับนี่ครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะให้ทุกท่านดูคลิป ดู ดูเนื้อสีอะไรต่อไปครับนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ให้ท่านได้ดู ดูเนื้อ เนื้ออะไรดีเนาะ ต่อไปให้ท่านดูเนื้อ เนื้ออะไรเดี๋ยวผมดูกันครับ ดูที่เขียนคลิปไว้เดี๋ยวไปให้ดูเนื้อ เนื้อผงใบลานครับให้ดูดูเนื้อผงใบลานครับต่อไปดูเนื้อผงใบลานนะครับ ให้ดูผงใบลานเนื้อต่อไปนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ